สวัสดีครับ พบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล เนาะครับเนาะ นี่พามาชม หน้างานใหม่เนาะครับเนาะ นี่หน้างานใหม่ นะครับ มาเบิ่ง โคบสูนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเนาะของทีมงานแพรว่า นะครับครับ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ทำเหงียนกันอยู่ ครับ ทีมงาน แบบล่มล้มตกครับ แรงนะเบิดมือแล้วครับ สามหกศูนย์ ที่กาฬสินธุ์ งานอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ของฟาร์มเนาะฟาร์มแพรว่า ลอกพื้นที่นะครับลอกพื้นที่ใหม่ เสมอกันนะครับเนาะ มีอยู่ทั้งหมดสามแปลงนะครับสามแปลงแปดไร่นะครับแปดไร่ จำไม่ผิดนะครับ ทางฝ่ายผู้บริหารกันให้มันเสมอกันเนาะ ให้มันเสมอกัน ว่าบังโคบสูครับ พี ซี สองหนึ่งศูนย์นะครับ ยี่สิบกว่าตันเนาะคันนี้ ยี่สิบกว่าตัน สามหกศูนย์ครับ เดก้า ครับ ปูนน้อยนะครับเนาะ เราไปเททางปูนเนาะครับเนาะ แปลงไฟเนาะ ครับ กำลังมาอีกนะครับ เป็น เดก้านะครับเดก้า บรรยากาศ ยามแลงๆนะครับนะ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับฝุ่นฝุ่นหลายนะครับเนาะ ในพื้นที่ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาล ลอกดินเนาะ ครับผมเพราะว่าแต่ทีมงานเฮาทีมงานอื่นเนาะ ก็เป็นหลังจากเสร็จงานเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้วก็ ก็ลุยเป็นงานดินกันนะครับเนาะ ขุดลอกไร่นาเฮา ครับทางทีมงานก็ขุดลอกแปลงหญ้าคือกันครับ เพื่อปรับปรุงหญ้า มีประสิทธิภาพเนาะหญ้างาม นะครับไว้จะเลี้ยงน้องๆเนาะน้องๆงัว ตอนนี้ก็เป็นเดก้านะครับสองเจ็ดศูนย์ เป็นอย่างคือต้องใส่สิบล้อนะครับว่ามันแล่นอยู่ในพื้นที่ของเจ้าของนะครับ บ่ได้แล่นออกในถนนหลวงเนาะ บ่ได้แล่นในซอย ในหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องใส่สิบล้ออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าสิบล้อบรรทุกได้เยอะนะครับบรรทุกเยอะ มันแล่นอยู่ในพื้นที่ของเฮาเองนะครับ แต่ในหน้างานเฮา ถ้าออกถนนหลวงต้องเป็นหกล้อนะครับสิบล้อก็ บ่สมควรที่จะออกไปนะครับเพราะว่า น้ำหนักมันเกินถนนที่เพิ่นรองรับไว้เนาะครับเนาะ ก็เห็นใจทุกฝ่ายนะครับ งาน ลอกนาดินครับ ด้วย ที ซี สองหนึ่งศูนย์นะครับ ของโคประสุเนาะ ตักได้เต็มอุ้มนะครับ ประมาณนี้ก็คิ้วกลัวนะครับ รถใหญ่ได้เปรียบครับ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังเนาะ บ่ว่าจะเป็นสิบล้อเป็นแมคโครเนาะถ้าใหญ่ๆได้เปรียบครับ กำลังมันหลายครับกำลังหลาย หมู่นี้เราก็จะใช้แต่รถใหญ่ๆนะครับ สองเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์นะครับ เวลา บืนบ่อบืนหยังเนาะครับเนาะ ด้วยพละกำลังที่มันหลายมันก็เลยบ่เป็นอุปสรรค ในการเฮ็ดงานเนาะ เรื่องน้ำมันก็บ่กินปานใดนะครับรถใหญ่ๆเพราะว่าบ่ได้เหยียบคันเร่งเนาะ คันเร่งแทบบ่ได้เหยียบเลยครับรอบก็ บ่ถึงพันนะครับ แล่นอยู่หน้างานรอบบ่ถึงพันเนาะ รอบ แปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งประมาณนี้ครับรอบบ่ได้เหยียบคันเร่ง น้ำมันก็บ่กินนะครับน้ำมันบ่กิน รถใหญ่ๆบ่คือรถน้อยนะครับ รถน้อยก็ต้องเค้นคันเร่งใส่เนาะ ใส่กำลัง หลายๆอย่างเนาะ ในเวลานะครับพักรถนะครับเนาะ พักรถเช็ครถอัตราบีนะครับเนาะ งานนิ่มนะครับเนาะ โคบสูนะครับ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ ถ้าเป็นรถใหญ่ขนาดนี้ก็ บ่ต่างกันนะครับทุกรุ่น จะเป็นโกเบ เป็นหลายๆรุ่นนะครับพวกแคทพวกหยังก็กำลังก็บ่ได้เลื่อนกันมากนะครับ บ่ได้เลื่อนกันมากพอๆกันนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับเนาะ การกินน้ำมันก็ บ่ต่างกันครับพอกันครับ เนาะ อันนี้ก็ถือว่ารุ่นใหญ่นะครับถือว่ารุ่นใหญ่ สองหนึ่งศูนย์ กำลังดีนะครับ รถก็หลายปีนะครับรถซื้อมาหลายปี ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานำครับ ว่าคันนี้ก็ การดูแลรักษาของศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์นี่ฮู้ดีครับศูนย์ มาเร็วเลย ทุกอย่างก็แพงไปตามเนาะแมคโคร มันก็แพง การดูแลรักษาก็แพงตามนะครับเนาะ อะไรแพง มาชมรอบๆเนาะ คุณครับคุณ อาจจะบ่ค่อยชัดนะครับเนาะคุณล่ะ นักรบต้องมีบาดแผลนะครับ ขูดขีดแน่นะครับการใช้งาน บางแยกกับว่าท่านระวัง ในพื้นที่แคบเนาะ กองดินแน่ต้นไม้แน่เสาแน่นะครับ ใช้งานก็มีห้อยมีอย่างเนาะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ คนก็ยังป่วยก็ยังมีแผลเนาะ รถก็คือกันนะครับรถก็คือกันก็ป่วยได้คือกัน มีบาดแผลคือกันนะครับเนาะรถก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องต้นไทย ชาแนล น้ำเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง น้องใหม่ น้ำเด้อครับเด้อ นี่ฝาก ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ